ครับสวัสดีครับผมเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ก็จะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญอาจารย์เครื่องรางของขลังและพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับท่านสามารถรับชมได้ทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทยและก็ทางสัญญาณจานดาวเทียมไปทั่วโลกนะฮะหรือเข้าในเว็บไซต์พดัง ดอท คอม ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับท่านอยากรู้เรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระเครื่องหรือจะเป็นพิธีกรรมต่างๆนะฮะครับพิมพ์เข้าไปใน YouTube คำว่าคุยเฟื่องเรื่องพระแล้วท่านก็เลือกดูนะฮะก็จะมีหลากหลายนะฮะครับวันนี้เราได้รับความเมตตาจากพระเทพโมรีครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชผาติการามและท่านก็เป็นเจ้าคณะเขตนะฮะดุสิตนะฮะครับก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องวันที่หกนะฮะครับก็จะมีการสวดพระมหาสันติงหลวงแล้วก็จะมามอบพระพุทธรูปให้กับจังหวัดต่างๆนะฮะครับก็กราบนมัสการครับพระเทพโมรีนะฮะครับก็วัดราชผาติการาม ครับตอนนี้มาถึงวันที่หกเลยนะครับมา
เจริญพร
เริ่มตรงนี้เลยครับวันที่หกเนี่ยจะมีการมอบพระพุทธรูปพระพุทธ เอก พระ
นพรัตน์เอกนพรัตน์วัชรชัยบพิตร
ครับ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 เดี๋ยวเรามาให้ให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะครับว่าพระพุทธรูปนี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็อธิบายว่าทำไมจะต้องมีเป็นพุทธรูปที่มีปางอย่างหลายๆอย่างที่รวมอยู่ในนี้นะฮะครับท่านเจ้าคุณอาจารย์นะฮะอืม ครับยืนนี่เป็นยังไงอาจารย์ฮะ
ยืนก็เป็นปางประทับรอยพระพุทธบาท
ประทับรอยพุทธบาทนะฮะ ครับแล้วก็ลงมามือนี่ทำไมอาจารย์ต้องมีหลายๆมือครับ
ก็รวมวันเดือนปี
ครับ
รวมวันทั้งเจ็ดวันทั้งทั้งเก้าวัน
ทั้งเจ็ดวันแล้วก็
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ครับ
ราหูพระเกศ
ครับรวมอยู่วันเดียวนะฮะแล้วลงมาข้างล่างนี่เป็นปก
เป็นปลกก็คือเป็นพระพุทธรูปสามปางยืนนั่งนอน
ครับปกนี่คือวันเสาร์ใช่ไหม
วันเสาร์เลย
วันเสาร์นะฮะแล้วก็ลงมานี่ นอน
ปาง
ต้องใช้คำว่านอนง่ายๆนะฮะ
ปรินิพพานหรือนอนหรือไสยญาติ
ครับจะมีกี่ปางที่ลงมาเนี่ยฮะ
ก็ทั้งหมดก็สิบปาง
สิบปางนะฮะแล้วก็ปกเนี่ยถอดได้
ถอดได้
ครับถอดที่จะให้ทั้งท่านเนี่ยบรรจุนำเอาของศักดิ์สิทธิ์หรือมวลสารต่างๆเนี่ยฮะบรรจุเข้าไป
เจริญพร ได้
หรือจะเป็นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือจะเป็นจุพระธาตุนะฮะครับเททองหล่อด้วยเนื้อสำริด
สำริดบรอน
สำริดบอลนะฮะครับใต้ฐานนี่มันเป็นยังไงอาจารย์ฮะ มีลาย
ฐานนี้ ก็รวมความเป็นมาของวันเดือนปี
ครับ
แล้วก็พระราชกรณียกิจ
ครับ
ซึ่งรายละเอียดนี้ท่านอาจารย์พิชัยเนรมานท่านเป็นผู้ออกแบบแล้วก็ปั้น
ครับ ครับ
ปั้นมีคนออกแบบให้แล้วก็จะอธิบาย
ครับ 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 ครับตรงนี้นะฮะครับวันที่หกเนี่ยครับอาจารย์จะมอบพระองค์นี้ให้กับวัดต่างๆ
ที่เป็นเจ้าคณะจังหวัด
เท่าเป็นที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดนะคือทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด
เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด
ครับวัดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่วัดใช่ไหมอาจารย์
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่วัด
ครับวันที่หกนี่ต้องมารวมกันที่
ที่พุทธมณฑล
พุทธมณฑลนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะวันนั้นก็ท่านที่จะไปร่วมบุญไปร่วมแรงไปร่วมศรัทธากับพระเทพบุรีนะฮะวัดราชผาติการามก็เรียนเชิญทุกท่านครับวันที่หกนะฮะครับก็จะมีการมอบพุทธรูป กับวัดต่างๆทั่วประเทศหนึ่งร้อยห้าสิบสี่วัดก็คือเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะฮะครับวันนี้ก็เราเลยมีได้รับเกียรติจากท่านเจ้าวาดวัดป่าสิริสิริวัน
สิริวัฒนวิสุทธิ์
สิริวัฒนวิสุทธิ์ในพระองค์นะฮะครับท่านเป็นเจ้าวาดก็คือพระครูวิจิตรศรีราภรณ์นะฮะครับอยู่ตรงนั้นนะฮะครับต้องกราบนมัสการนะฮะอีกคนนะครับที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์พูดถึงนะฮะก็คือเป็นช่าง ช่างปั้นพระพุทธรูปนะฮะก็คือคุณวิชัยนิลมานนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับนี่ก็เป็นช่างที่ปั้นพุทธรูปองค์นี้มาบางท่านอาจจะสงสัยว่าได้ร่ำเรียนวิชาคมและมีผลงานอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะฮะทำไมได้ออกแบบได้วิจิตรแล้วก็เป็นออกแบบที่เรียกว่าเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาพระเขาเรียกว่าซับซ้อนนะฮะซับซ้อนมากนะฮะครับมาถึงช่างเลยนะอ่าฮะครับอธิบายแบบนะฮะ
เอ่อ อันดับแรกเนี่ยครับผมต้องกราบขอบพระคุณท่านท่านคุณอาจารย์นะที่มอบหมาย ให้ผมมีหน้าที่ปั้นพระองค์นี้ซึ่งมี ลักษณะพิเศษ
ครับ
ไม่เหมือนพระองค์ไหนที่ที่เคยทำมา
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องราวขององค์พระท่านปางต่างๆท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็เป็นผู้สร้าง concept ขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
นะครับส่วนเรื่องฐานเนี่ยโครงสร้างของฐานเนี่ยผมอยากจะนำเสนอในเรื่องของเอ่อ ความความเคลื่อนเคลื่อนไหวก็เรียก dynamic ในหลักวิชาของทัศนศิลป์นะครับ
ครับ
จะดูว่าฐานเนี่ยถ้าถ้าหมุนรอบดูเนี่ย
ครับ
เขาจะมีแนวความป้านป้านด้านหน้าแล้วตรงอยู่ที่ดังด้านหลัง
ครับ
จะมีลักษณะที่แปลกนิดนึง
ครับ
ส่วนทรงรูปทรงทั้งหมดเนี่ย จะมีลักษณะเป็นทรงจอมแห
ครับ
ส่วนองค์พระเนี่ยถ้าจะดูจริงๆอาจจะมี รูปทรงขององค์พระเจดีย์สมัยสุโขทัยที่เป็นแบบ ทรงพุ่มเข้าบินอยู่ด้วย
ครับ
ซึ่งมันมีความซับซ้อนในการออกแบบอยู่ตรงนี้
ครับ
ซึ่งผมจะอยากจะนำเสนอตรงนี้ส่วนเรื่องราวเนี่ย concept เป็นเรื่องของท่านเจ้าคุณอาจารย์ที่คิดมาตั้งนานแล้ว
ครับ
นะครับส่วนในในตรงส่วนฐานเนี่ยจะประกอบไปด้วยเรื่องของ พระราชกรณียกิจของสมเด็จองค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะครับซึ่งมีเรื่องว่าเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องพระมหาชนกนะครับ แล้วก็พระพระราชกรณียกิจ อีกด้านหนึ่งก็คือ การทำฝนหลวง
ครับ
นะครับแล้วก็มีเรื่องเขื่อนภูมิพล
ครับ
แล้วก็มีกังหันน้ำชัยพัฒนา
ครับ
แล้วก็พระราชพิธีขบวนเรือพระวิหารพระวิหารยาตราช้างทนมาก
ครับ
จะนำเสนอในในเรื่องของ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า
ครับ
นะครับที่จะเห็นในอยู่ในในในเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ตรงนี้
ครับ
ฐานฐานในส่วนอีกอีกชั้นหนึ่งขึ้นไปเนี่ย
ครับ
จะเป็นเรื่องของเทพนพเคราะห์นะครับ
เทวดานพเคราะห์
เทวดานพเคราะห์
ทั้งหมด
เก้าองค์
เก้าองค์
ครับอยู่ในจะมีลักษณะเป็นเป็นช่องๆนะครับ
นะ อ๋อข้างข้างบนนี่นะ
อยู่ ด้านบนด้านส่วนกลางครับส่วนกลาง
ส่วนกลางนะฮะ
อ่าจะเป็นเก้าช่องอยู่ในนั้นนะครับ
เก้าช่องนะส่วนกลางนี่นะฮะ
ครับครับบริเวณส่วนกลาง
ครับก็เก้าช่องก็คือเก้า
ส่วน
บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะเทวดาเทวดาประจำมันเกิดมันเจ็ดนะแล้วมันเก้าเนี่ยมันเพิ่มไม่ได้ยังไงนะฮะ ครับต้องเรียนตรงนี้นะฮะวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์
ครับ
แล้วก็ยังมีราหู
มี ราหูมีพระเกศ
แล้วก็มีพระเกศนะฮะครับคือมีองค์นี้แล้วนี่เหมือนกับมีเทวดาที่มาดูแลปกป้องรักษา คนที่เกิดทุกวัน
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นวันพุธกลางคืนหรือจะเป็นวันอะไรก็แล้วแต่นะเรียกว่า ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าเนี่ยทั้งหมดหลายๆปางเนี่ยเขาเรียกครอบจักรวาล
ครับ
นะฮะครับจะขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บจะขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ป้องกันเสนียดจังไรแล้วก็เพิ่มพูนในเรื่องของเมตตามหานิยมแล้วก็เรื่องของความมั่งคั่งความสมบูรณ์ตอนนี้ท่านที่ชมรายการอยู่เนี่ยอยากจะได้ฟังแล้วนี่อยากจะได้ไปเป็นพระประธานที่บ้านเนี่ยอาจารย์ตอนนี้ตอนนี้อาจารย์ก็มอบให้กับเจ้าคณะจังหวัดทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบสี่วัดนะฮะครับตอนนี้บอกว่าแหมบ้านเรามันก็อยากจะมีพระประธานที่จะเป็นพระที่ว่ามีองค์เดียวแล้วมันคุ้มครองทั้งคนทั้งลูกทั้งเมียที่เกิดวันนู้นวันนี้ไม่ต้องไปบูชาคนเกิดวันอาทิตย์ต้องเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์ต้องวันจันทร์แต่นี้ทั้งหมดมีสิบคนนี้พระบูชาประจำวันสิบองค์นะอาจารย์นะแต่อันนี้มันองค์เดียวเลย
ได้
ใช่ไหมฮะตอนนี้คนอยากจะได้เนี่ยครับอาจารย์ต้องแนะนำนิดหนึ่งฮะครับ
ก็มีกติกาอยู่สองอย่าง
สองอย่าง
คือถ้าอยากจะทำบุญเพื่อที่จะสร้างพระเหล่านี้ให้กับเจ้าคณะจังหวัด
ครับ ครับ
ทั่วทุกจังหวัดทั้งสองนิกายทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกาย
ครับ
ก็จะให้ทำบุญ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทใช้เลขห้าหมดเลย
ครับ
นี่ถ้าจะไปไว้ส่วนตัวอย่างที่ท่าน
เออ
ได้กล่าวแล้วนั่นก็
ครับ
องค์หนึ่งเห็นท่านคณะกรรมการตั้งไว้ว่า สามหมื่นห้า
นะ
สามหมื่นห้าพัน บาทต่อองค์ที่จะไปใช้ส่วนตัวนะ
ครับ
แต่ถ้าจะทำบุญให้กับเจ้าคณะจังหวัด สององค์
ครับ
ก็ใช้ได้ราคาใน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
ครับ
อันนี้ก็มี
ครับ
มีส่วนที่จะเชิญไปเป็นประธาน
ตอนนี้
ได้
วันวันที่หกเนี่ยท่านที่จะไปทำบุญเนี่ยนะก็คือไม่จำเป็นต้องไปทำมากก็ได้จะไปร่วมถ้าว่ากำลังไม่พอ
จ้า จ้า
จะไปร่วมกันนะฮะครับก็จะมีส่วนตรงนี้นะฮะ
ได้
แล้วท่านที่จะอยากให้ได้ไปบูชาที่บ้าน ก็มีกติกาเหมือนกัน
ก็มี
ต้องวันที่สองมกราใช่ไหม
วันที่สองมกรานี่จะ ทางคณะกรรมการจะจัดพิธีทอดผ้าป่าถวาย แด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
ครับ
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
ครับ ครับ
เพื่อที่จะสร้างสถานที่ประสูติ
ครับ
อันนั้นก็ท่านจะตั้งไว้อีก อีกจำนวนหนึ่งนะจำนวนหนึ่งก็องค์ละห้าหมื่นบาท
ครับ กองละห้าหมื่นบาท
กองละห้าหมื่นบาทไปเรื่อย
นะฮะ ครับก็เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นด้านหน้าท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามตอนนี้พอมาถึงพระบูชาเสร็จแล้วบางคนบอกว่าแหมเวลาเดินทางไปไหนไปต่างไปในจังหวัดไปต่างประเทศอยากจะพกพาราตนาติดตัวถ้ายกอย่างนี้ไปเนี่ยมันก็เป็นมีมีปัญหานะอาจารย์นะ
เรื่อย
<laughs> ก็เลยมีองค์เล็กมาเนี่ยครับดูองค์เล็กเนี่ยเลยนะฮะครับอันนี้จะเป็นเงินนี่เงินใช่ไหมเงินแท้เนี่ย
เงินเงินแท้เงินแท้
อย่างนี้มีให้มีให้ศิษยานุศิษย์และประชาชนทั่วไปได้บูชาไหมอาจารย์
อันนี้ไม่มีมีเฉพาะให้คณะกรรมการที่เคารพนับถือ
ครับ
ไม่ถึงสิบองค์
อ๋อไม่ถึงสิบองค์นะฮะ
สิบองค์
ครับอ่าครับมาองค์นี้ครับอ่าองค์นี้นะฮะ ครับองค์นี้นี่เป็นยังไงอาจารย์
องค์นี้ก็รู้ก็ลอกมาจากองค์ใหญ่นะนะถอดมาจากองค์ใหญ่โดยฝีมือท่านอาจารย์พิชัย
อ่าครับ ครับ ครับ
เยอรมานเนี่ย
ครับ
ก็พยายามแกะด้วยมือ
ครับ
แล้วก็ให้เล็กที่สุดเท่าที่จะพกพาได้
ครับครับรายละเอียดนี่สุดยอดนะฮะ
อ่าก็ท่านก็ทุ่มเทให้ทุกอย่าง
ครับเป็นเนื้อสำริดนะฮะครับเนื้อสำริดนี่ต้องเรียนตรงนี้นะท่านที่ชมรายการอยู่สำริดนี่มันจะมีสำริดเดชสำริดศักดิ์สำริดผลก็คือเนื้อโลหะต่างๆนี่มารวมมานี่ไม่ว่าจะเป็นแผ่นยันหรือจะเป็นแผ่นจานหรือจะเป็นชนวนต่างๆพอเทลงไปแล้วเนี่ยเนื้อแต่ละเบ้าเนี่ยจะไม่เหมือนกันมันจะออกแดงออกเหลืองออกดำก็คือเป็นสำริดสำริดก็คือความสำเร็จทุกประการเลยนะฮะอันนี้ทำบุญเท่าไหร่ครับเอาภาษาชาวบ้านนิดหนึ่งนะฮะ
ก็ตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป
ครับเป็นพระป่าหรือว่า
เป็นผ้าป่า
พระป่า
เจริญพร
ครับพระป่านะฮะแล้วก็มาอันนี้อีกองค์หนึ่งฮะ
ในใน อันนี้ก็ ทำด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์
อ๋อเป็นเวียง
อ่า
อ่าเวียงนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล็กนิดหนึ่งนะฮะ
อ่าเวีย แต่ก็ชัดเจน
อัน ชัดเจนนะอันนี้ก็เปิดให้ทุกท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ใช่ใช่
ทอดพระป่าหรือทำบุญอย่างนี้องค์เท่าไหร่ครับ
ก็ใกล้เคียงกันกับองค์ใหญ่ แล้วแต่จะเลือกได้
<laughs> ครับตอนนี้พระป่าเนี่ยผมต้องเรียนท่านท่านคุณอาจารย์ทอดวันที่เท่าไหร่ฮะ สองมกรา
สองมกราคม
วัดไหนครับ
วัดป่าศรีวัฒนวิสุทธิ์
ครับต้องมาถึงท่านเจ้าวาดเลย
เจริญพร
ครับวัดป่านะฮะครับวันที่สองนี่ทางได้เตรียมทอดพระป่าเตรียมงานไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
กำลังเริ่มเตรียมงานอยู่
เร่งงานนะ
เริ่มงานอยู่
ครับท่านที่ไปนี่ข้าวปลาอาหารนี่คงไม่มีปัญหานะ
มีเลี้ยง
มีเลี้ยงนะฮะแล้วก็มีแจกวัตถุมงคลไหม
มีอาหารเลี้ยง มีน้ำเลี้ยงมีมีแจกด้วย
อ่าครับก็ท่านที่ชมรายการอยู่นะครับนี่ท่านเจ้าวาดนะฮะวัดป่าสิริวันนะฮะ
ศรีวัฒน
สิริวัฒนวิสุทธิ์ในพระองค์
อ่าสิริวัฒนานะฮะครับอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
ครับไปแล้วข้าวปลาอาหารจะมีวัตถุมงคลที่จะแจกเลยนะฮะครับเราย้อนมาถึงวันที่หกนะฮะวันที่หกนี่ก็เรียนเชิญทุกท่านครับที่พุทธมณฑลใช่ไหมฮะ
มีแจกให้ ใช่เจริญพร
ครับเริ่มตั้งแต่เวลา เวลาเท่าไหร่ฮะท่านคุณอาจารย์นะ
ห้าโมงเย็นขึ้นไป
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นเหรอฮะอย่างนี้ก็ต้องมืดเลยเด็
ก็เป็นพิธีการที่ทางคณะพุทธมณฑลได้จัดปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติขึ้น
อ๋อ
อ่าเป็น
ครับห้าโมงเย็น
อ่า
ครับอ๋ออย่างนี้จัดอย่างนี้พระไปเนี่ยก็ไม่ต้องถวายอาหารพระเนี่ย
ก็ถูกต้อง ถวายแต่น้ำปานะได้
เออรับปนะนะครับประธานในพิธีนะที่เป็นฝ่ายสงฆ์นะฮะ
เจ้าบอก ก็เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ท่านจะเป็นองค์ประธานในการที่จะ แจกพระองค์นี้ให้กับเจ้าคณะจังหวัดทั่วประเทศเจริญพร
ครับ ครับท่านอยู่วัดราชบพิตรนะฮะ
เจริญพร
ท่าน เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์นี่ท่านอยู่วัดราชบพิตร
เจริญพร
อ่าครับก็วันที่หกก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับไปร่วมงานได้ที่พุทธมณฑลนะฮะครับวันนั้นก็ไป อาจจะมีข้าวปลาจะมีอาหารมีน้ำเลี้ยงแล้วก็มีวัตถุมงคลแจกไหมฮะ
มีด้วย
ครับแจกหลังจากที่สวดที่ทำพิธีเสร็จหรือยังไงฮะ
ต้องสวดมหาสันติหลวงจบแล้ว
ครับแล้วก็จะมีวัตถุมงคลแจกนะฮะครับก็เดี๋ยวเราช่วงหน้าเราจะมีเรื่องราวของพิธี วันที่หกที่พุทธมณฑลนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ